สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวเกมมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องขอขอบคุณที่มาของรูปภาพและข่าวจากที่นี่นะครับ online station dot net นะครับ เว็บไซต์ที่อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกมมือถือ ไม่อยากตกเทรนด์แล้วก็พลาดข่าวสำคัญเกี่ยวกับเกมมือถือก็ต้อง online station dot net เลยนะครับ ข่าววันนี้เกี่ยวกับเกม Honkai Star Rail นะครับ Honkai Star Rail นะครับ เป็นเกม Space Fantasy อาร์ พี จี ใหม่ล่าสุดจาก HoYoverse นะครับ ข่าววันนี้มีโค้ดแจกฟรีนะครับ เป็นโค้ดที่ให้รางวัลทั้งเงินและค่าประสบการณ์นะครับ เพื่อนๆสามารถดูโค้ดได้ดังต่อไปนี้เลยนะครับ ว้าว มีทั้งเงินและก็ค่าประสบการณ์เยอะขนาดนี้เพื่อนๆก็รีบล็อกอินเข้าเกมแล้วก็ไปแลกโค้ดรางวัลกันเลยละกันนะครับผม